สอนดันคิวเดสหน่อยครับ โหสอนดัน สอนดันไม่เป็นนะครับสอนดันคิวเดสอะผมสอนเป็นแต่ลบคิวเดสอะ ตอนเนี้ย นี่
ไก่จะไก่เหี้ยพวกผักตกการตลาด
โฟกัสเกมมัน
จะโหดก็โหดนะ ไม่กันนะพี่มุมมัน จนผมทนไม่ไหว
มาดิ
ฮะพี่โจไม่ดักมุมอร่อยจนผมทนไม่ไหวต้องปาระเบิดอ่ะไอ้เหี้ย ไม่งั้นไม่ได้เล่นอ่ะ
มาดิ มาเด้มาเด้ เก้านะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ร้อน โหแล้วใครจะขึ้นไปชาร์จอ่ะดักกันสองตัวเลย ใครจะเล่นด้วยอ่ะ
มาดิค่ะอูอู
มาดิ มาดิ กันมาดิวุกวุก เฮ้ยมีคนปาแฟดเล่น โอเค ไอซียูลา โอเค สวนสวนสวน อุ้ย กดผิดเอาสโคปโดนเฉย
อุ้ย
ไปอ่ะจ้าอุ้ย เสือออกจากถ้ำเหรอ ยัดไฟเข้าถ้ำ มาดิ มาดิ ขึ้นไปตายไปเนี่ย คนรอดักจริงเต็มไปหมดแล้ว มาดิ เฮ้ย โอ้ย ยิงจังเลยอ่ะเฮ้ย
โอ้ กุญแจตกดังโป้งลัง ตัวนี้ กุญแจดังโป้งลัง
<laughs> ยิงให้พักเลยรอแป๊บเก็บของก่อน เจอกัน เดินบักอะ
โปงลัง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 
เดินบักอะ เฮ้ย โปงลาง
สไนปะเนี่ยเพื่อน
มีบอท เออมันยิงไม่ได้วะ โกงเกิน
ไปดีกว่า ไม่อยู่ละจ้า เอ้า หน้ามีคนอีก เงียบเสียง
โห
เดี๋ยวเราบักกี้เสีย
วาย วาย ยิงเพลินไม่ยอมดูหลัง
ไปดีกว่า
วาย
ไปดีกว่า
วาย วายวิ วิ ดิจิตอลดิจิตอล ระบบดิจิตอล
โกรส โกรส
เฮ้ยโอ้
เงียบไป
ยิงไม่โดนเลยพี่